สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราทีมงานอู่โชคอนันต์นะคะเตรียมส่งมอบรถลูกค้านะคะ6ล้อดัมรุ่นใหญ่ให้กับลูกค้าโครงการประชารัฐนะคะจำนวน2คันวันนี้ของลูกค้าที่ บ้านแสนสุขนะคะแล้วก็อีกหนึ่งหมู่บ้านบ้านมิตรภาพนะคะของอำเภอโนนสูงนะคะขอบคุณนะคะที่ให้เราทีมงานอู่โชคอนันต์ได้รับใช้ในวันนี้นะคะ สำหรับสเปคช่วงล่างของ ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์นะคะการรับน้ำหนักที่ไม่เกิน 10-12 ตันกันเลยนะคะตัวนี้ก็เป็นสเปคที่ทางเรานะคะกำหนดขึ้นมาเพื่อที่จะให้ เหมาะสมนะคะในงบประมาณที่ทาง รัฐบาลนะคะให้การสนับสนุนมาที่วงเงิน 500,000 บาทนะคะตัวนี้ก็ราคาพร้อมกับ ตัว ตรงนี้เราก็จะเสียภาษีมูลค่าเพิ่มถูกต้องตามกฎหมายอย่างแน่นอนนะคะในตัวนี้เดี๋ยวจะให้ชมในส่วนของ ตัวรถนะคะโครงสร้างอันนี้ก็จะเป็นตัวถังกระบะไม้นะคะ รับประกันได้เลยนะคะว่าทุกๆการออกแบบทุกๆโครงสร้างนะคะเราก็สามารถที่จะใช้งานได้จริงแล้วก็เหมาะสมกับราคาอย่างแน่นอนนะคะ ในการดูแลรับประกันหลังการขายเราก็ดูแลกันให้ถึง6 เดือนกันเลยนะคะเรามีปัญหาส่งช่างไป service กันให้เช่นเคยนะคะเหมือนกับรถของลูกค้าทั่วๆไปนะคะในส่วนตรงนี้ ตอนนี้ช่างก็กำลังเตรียมตรวจเช็คนะคะสภาพตัวรถก่อนเดินทางนะคะให้กับลูกค้าสำหรับวันนี้ลูกค้าก็เดินทางมารับกันเองนะคะที่อู่กันเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากได้รถอีแตนดีๆไว้ใช้งานก็อย่าลืมติดต่อกันเข้ามานะคะสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้ที่อู่โชคอนันต์รถเกษตรรถอีแตนชัยภูมินะคะที่เบอร์โทร 087-874-2040 สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและก็ขอบคุณสำหรับความไว้วางใจที่มอบให้กับทีมงานอู่โชคอนันต์ได้รับใช้นะคะขอบคุณมากค่ะ